สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนอีกหนึ่งแปลงนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้ มีทั้งหมด1 ไร่ 3 งานนะครับเป็นภบท5แต่เป็นภบท5ที่ไม่เสี่ยงนะครับเขาขายเหมาอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้ ทุเรียนมีประมาณ30ต้นนะครับประมาณนี้เลยนะครับขาดจะไม่เกิน2ต้นแล้วครับ นับดูเมื่อกี้นี้เกือบ30ต้นนะครับปีหน้าก็ออกลูกแล้วละครับ ส่วนด้านหน้าของแปลง ก็ติดถนนคอนกรีตนะครับ ติดคอนกรีต กว้างประมาณ40 เมตรน่าจะได้นะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี พื้นที่ของเราก็จะเริ่มเสาปูนสีแดงนี่เลยครับ ตามถนนคอนกรีตไปนะครับ เรื่องน้ำประปาไฟฟ้า มีครบนะครับมีแล้ว ส่วนตรงนั้นจะมีเสาปูนอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ตัดเข้าไปทางนี้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าของเรา มีทุเรียนประมาณ30ต้นส่วนนั้นก็จะเป็นมะม่วงนะครับมะไฟเหรียญทองอยู่ 3-4 ต้นนะครับมีส้มโออยู่บ้าง 2-3 ต้นมีมังคุดนะครับ แล้วก็มีกล้วยน้ำว้าที่เขาปลูกเอาไว้ เล็กๆน้อยๆไม่มากนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือจะไป ถนนเส้นแก่งคอยบ้านนานะครับเส้นนี้ ประมาณ400 เมตรนะครับมาถึงแปลง ห่างจากถนนสี่เลนเส้นแก่งคอยบ้านนาประมาณ400 เมตรไม่ไกลนะครับเดินทางสะดวกสบาย เรื่องน้ำรดต้นไม้นะครับน้ำรดต้นไม้ก็ต่อเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มีปั๊มรดน้ำต้นไม้เขาก็จะมาแยกเป็นหัวหัวไว้แบบนี้ให้นะครับ ถ้าเราขึ้นไปอยู่ข้างบนจะมองเห็นวิวเขาใหญ่ แล้วก็เขาเรียกเขาน้อยนี่แหละครับ เยอะแยะแล้วก็มีความสวยงามนะครับ อย่างก็ต้นทุเรียนนี้ก็โตแล้วนะครับเนี่ยโตแล้ว ปีหน้าก็ออกลูกแล้วครับ ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่แล้วสวยงามดูแลเป็นอย่างดีใส่ปุ๋ย รดน้ำต้นไม้ดูแลต้นไม้เป็นอย่างดี ส่วนด้านหน้าแปลงของเรา ครับด้านหน้าเนี่ย เป็นโฉนดนะครับ ด้านหน้าของเราติดกับเราคนละฝั่งถนนคอนกรีตจะเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ของเราแค่เป็นเนิน ก็เลยเป็นไอ้บท5นะครับ ส่วนต้นนี้คือมะไฟเหรียญทองนะครับ แล้วก็จะมี ต้นกล้วยอยู่บ้างนะครับตัวนี้เขาทำความสะอาดเป็นอย่างดีนะครับดูแลสวน พื้นที่มีทั้งหมด1ไร่3งานนะครับขายเหมาอยู่ที่1,500,000 บาท ราคาต่อรองได้นะครับเพราะว่าแปลงนี้ก็ รู้จักกับเจ้าของที่เป็นอย่างดี เดี๋ยวได้ต่อกับเจ้าของเลยครับ มาดูพื้นที่ก่อนนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้เห็นไหมครับก็จะมีต่อ เป็นไอ้ ก๊อกน้ำเพื่อเอาสายยางนั้นใส่แล้วก็รดน้ำต้นไม้เอาไว้นะครับ ไว้รดต้นทุเรียนของเรา ส่วนน้ำที่รดต้นทุเรียนเขาดูดมาจาก บ้านหลังนี้ครับเขามีบ่อน้ำลูกใหญ่มากเลยครับ เป็น10 ไร่มั้ง นะครับเรื่องการใช้น้ำไม่ต้องห่วงว่าไม่มีน้ำนะครับมีน้ำใช้รดน้ำต้นไม้แน่นอนนะครับ พื้นที่ของเรานั้นด้านหลังก็จะไปติดกับบริเวณกอไผ่นะครับมันจะมีกอไผ่กั้นอยู่ กอไผ่มันจะเป็นทิวกอไผ่กั้นเขาอยู่นะครับส่วนด้านหลังก็เป็นที่ของชาวบ้านเขานะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีต้นทุเรียนโตแล้วนะครับ ปีหน้าก็ออกลูกนะครับจะออกมาออกน้อยต้องออกแน่นอน เขาดูแลเป็นอย่างดีนะครับนี่มีการรดน้ำต้นไม้เมื่อเช้าเขารดน้ำต้นไม้กันอยู่นะครับ ห่างจากอำเภอแก่งคอยประมาณ23 กิโลนะครับพื้นที่แปลงนี้ ห่างจากอำเภอบ้านนา นครนายก ประมาณ16 กิโล นะครับ ห่างจากเซเว่น ตำบลชะอมบ้านเราเนี่ยเส้นแก่งคอยบ้านนาเนี่ยครับประมาณ1 กิโล ต้นทุเรียนสวยงามมากเลยครับบริเวณนี้ต้นใหญ่หมดเลยครับ ท่านใดที่มองหาสวนผลไม้ที่เป็นต้นทุเรียนนั้นผมว่าแปลงนี้ก็ไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่า ต้นทุเรียนนั้นเขาได้โตหมดแล้ว เพียงแต่เรามาสร้างบ้านหลังเล็กๆนะครับเอาไว้เป็นบ้านสวนนะครับ ทุเรียนแบบนี้ก็ถือว่า เงานะครับใบมันจะเงาเพราะว่ามีความ งามนะครับ ถ้าเกิดว่าทุเรียนใบมันเหลืองๆมันก็จะไม่งามอันนี้เขาดูแลเขาเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าของเราบริเวณนู้นนะครับก็จะมีวิวเขาล้อมรอบนะครับ เรื่องน้ำเรื่องไฟประปาไฟฟ้าครบมี ครบทุกอย่างนะครับอันนี้ไม่ขาด แน่นอนเรื่องน้ำรดต้นไม้ก็มีนะครับอยู่ด้านหน้าของแปลงของเรา เป็นบ่อน้ำลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลย ถ้าเรามองไปนี่ก็จะอยู่ตรงนั้นแหละครับบ่อน้ำนะครับ ที่ดูดขึ้นมา รดต้นทุเรียนของเรานี่แหละครับ พื้นที่สวยสำหรับท่านใดที่มองหาสวนทุเรียนแปลงเล็กๆเอาไว้เป็นบ้านสวนนะครับผมคิดว่าแปลงนี้ก็อีกหนึ่งแปลงที่ไม่น่าพลาด นะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบล ชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี เดินทางสะดวกนะครับเพราะทุกวันนี้ เส้นแก่งคอยบ้านนาเป็นถนนสี่เลนกันหมดแล้ว ไม่ว่าท่านจะมาจากทางรังสิตก็ไม่ถึง100 กิโลนะครับไม่ถึง100 กิโลแล้วครับ เดินทางสะดวกสบายแล้วก็แยกจากถนนเส้นแก่งคอยบ้านนามาประมาณ400 เมตรก็ถึงแปลง หน้าแปลงของเราก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ไม่ต้องไปเลี้ยวเข้าซอยให้ ปวดหัวนะครับเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีแวะเข้าที่เราได้เลย เราก็มาสร้างบ้านหลังเล็กๆเป็นบ้านสวนดูแลสวนผลไม้เราต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเรื่องการรีวิวขายที่ของผม ท่านใดที่กดติดตามแล้วผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่าอยากจะเห็นผมรีวิวเป็นคนแรกๆนะครับก็กดติดตามผมเอาไว้เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้นท่านเป็นคนแรกเหมือนกัน สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมก็ ไปก่อนนะครับท่านใดที่สงสัยอะไร หรือว่ายังสงสัยเรื่องที่ต้นไม้เรื่องระยะทางอะไรอีกเยอะแยะมากมายนั้นก็โทรมาคุยกับผมได้นะครับ ที่เบอร์ 0890863989 มาคุยกันนะครับสำหรับแปลงนี้ ผมไปก่อนสวัสดีครับ